พี พีนะครับมาบุกคลื่น Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นะครับศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยต้องมาเริ่มต้นแค่ร้อยกว่าบาท
ร้านข้าวหน้าเนื้อ
บ้านี่ร้านเกม PlayStation X กับข้าวหน้าเนื้อพี่คิดทำร้านเกมให้เป็นร้านเนื้อหรือทำร้านเนื้อให้เป็นร้านเกมหรือยังไงเดี๋ยวผมงงไปหมดแล้ว
ใช่ ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาท
วัว วัว
อ่าประมาณนี้เพราะว่ามันชัดมาก
วันนี้นะครับผมจะพาไปร้านเด็ดนะครับที่อยู่ข้างบนนี้ตรงที่เราอยู่ตรงนี้คือลิโดนะครับหรือว่าสยามสแควร์ที่รู้จักกันดีและที่อยู่ข้างหลังนี้นี่คือ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ข้างบนนี้นะครับมีร้านเนื้อทีเด็ดที่ว่ากันว่าต่อคิวยาวที่สุดในสยามสแควร์และหลายคนนะครับที่อาจจะยังไม่รู้โฆษณานิดนึงแล้วกัน Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นะครับเสียงอาจจะคุ้นๆหรือผมเปลี่ยนโทนให้นิดนึง Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นี่เสียงที่อยู่ในสยามสแควร์นะครับกับเสียงของคลื่น Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นะครับก็จะเป็นเสียงของผมนะครับอีกหนึ่งมุมของแดนเนรมิตนะครับก็คืออาชีพโฆษกลงเสียงนั่นแหละขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องมาหลายปีนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ไหนๆก็ไหนๆนะครับก่อนที่จะไปถึงร้านเนื้อทีเด็ดที่คิวยาวที่สุดในสยามสแควร์เดี๋ยวผมจะพาไปบุกคลื่น Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ก่อนคลื่นนี้ว่ากันว่าเป็นคลื่นที่มีเซเลบจัดรายการมากที่สุดในประเทศไทยไป ที่นั่งรออยู่นี้อันนี้คือแฟนคลับรายการเราเหรอมานั่งรอ
แฟนคลับพีพีกิจครับ ผมก็มาหาพีพีกิจครับ
อ๋อมึงมาถ่ายรายการ <laughs> วันนี้ พี พี นะครับมาบุกคลื่น Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นะครับแต่คนที่สัมภาษณ์นะครับจะเป็น เอฟ เจ เซนนะครับวันนี้น้องเซนสัมภาษณ์หรือว่าเราจะอยู่รอ พี พี ไหม
อยู่รอน้องเซนฮะ อยู่รอน้องเซนฮะ
เอ้ย <laughs> เอาวันนี้สยามก็จะคึกคักนะครับก่อนที่ พี พี จะเข้าไปในสตูดิโอเดี๋ยวพาไปบุกข้างในกันปิดกล้องปิดกล้อง ก่อนที่ พี พี จะมานะครับเดี๋ยวพาไปบุกข้างในสตูดิโอก่อนนะครับว่า Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เนี่ยข้างในการทำงานของเขาเป็นยังไง อ่านี่นะครับเปิดประตูสู่มิตินะครับนี่คือคลื่น Flex อุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษอ่านี่ครับพี่ก๊อฟนะครับกับพี่ปอนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตบุกสตูหน่อยนะครับนี่ฮะวันนี้บุกสตูดิโอก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยก็จะสังเกตนะครับที่นี่ก็คือเซเลบนักร้องดาราศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยต้องมาที่สตูนี้นะครับแล้วก็มาฝากลายเซ็นไว้ฟ้าบอ่านี่ครับประตูที่หนึ่งและก็ประตูที่สองครับเข้าสู่สตูดิโอ ข้างนอกนี่คือสรุปเขารอผมเหรอ ไม่ใช่โอเคแฟนคลับพีพีโอเค
เราเดินออกไปไม่มีใครรู้จักเราเลยนะ
ใช่ไม่ต้องมีบ้างแหละเมื่อกี้เมื่อกี้มีทักไม่ทักอยู่สองคนแต่จะคนละวัยแต่จะคนละวัย นี่คือที่คลื่นเขาก็เรียกว่า เอฟ เจ นะครับมาจาก Flex Jockey นะครับปกติ ดี เจ ก็คือ Disc Jockey นะแต่ที่นี่ก็จะเป็น เอฟ เจ นะครับ Flex Jockey ที่นี่นี่ข้างหลังอ่ะน้องเฟิร์นนะครับน้องคอปเตอร์นี่แบมพาสเตอร์พีมญี่ปุ่นเซนเนี่ยเพียบเลยคลื่นนี้มีแต่เซเลบครับแล้วก็เสียงที่ผมลงเสียงเนี่ยนะฮะมาเป็นใบๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะลงเสียง Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า รีบโหลดแอป Flex Connect ส่งให้ฟรีถึงที่จาก Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เสียงผมก็จะประมาณนี้นะครับก็ฝากคลื่น หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ด้วยนะครับ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า คิดถึงเสียงผมก็ฟังคลื่นนี้ได้นะอ่ะถึงเวลานะครับกับอีกหนึ่งร้านที่ตอนนี้ทุกคน confirm หมดว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ดแล้วก็คิวยาวที่สุดในสยามสแควร์อยู่ข้างบนนี้ครับ และร้านเนื้อทีเด็ดนะครับนี่ป้ายเขาอยู่ตรงนี้เลยครับทางขึ้นลีโดนะครับชั้นสองร้านนี้ชื่อว่า Kiddon นี่ข้าวหน้าเนื้อสเต็กเริ่มต้นแค่ร้อยกว่าบาท ไม่ฮะเราเดินผ่านมานะครับโรงหนังลิโดนะครับไม่แน่ใจนะฮะแฟนๆแดนเนรมิตเคยมาดูหนังโรงลิโดกันไหมครับเออเราก็เดินมาชั้นสองนะไปเรื่อยๆป๊าบผ่านโรงหนังลิโดเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินตรงต่อไปเรื่อยๆเลยนะ
แล้วนี่ไงเนี่ยนี่ไง
ฮะนี่เหรอ
นี่นี่นี่ร้านนี้
บ้านนี่มันร้านเกม Winning Zone โอ้โหนี่ร้านเกมเก่าแก่นี่ร้านเกมแบบอยู่ที่สยามนะอยู่คู่กับตึกลิโดมานานมาก
ร้านข้าวหน้าเนื้อ
บ้านนี่ร้านเกมนี่ผมรู้จักดีสยามเกมช็อปเนี่ยใช่เหรอวะตาหนุ่ย
มามา
เรียกเฮียเจ้าของมาคุยแต่ตอนนี้ได้กลิ่นเนื้อนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือพี่คิดนะครับเจ้าของร้าน Kiddon Kiddon คือข้าวของคิดอะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ผมชื่อคิดเองใช่ครับใช่
ใช่ไหมใช่ไหมซึ่งนี่คือร้านเกมที่อยู่คู่กับสยามสแควร์มากี่ปีฮะ
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปีโอ้โห
ใช่ครับ ก็เป็นคนชอบเล่นเกมครับก็มีร้านเล่นเกมชื่อ Winning Zone ก็แบบที่เด็กนั่งเล่นกัน
อ่ะ สรุปนี่ก็ยังเป็นร้านเกมอยู่
ก็ยังมีอยู่ครับ
แต่ก็เป็นร้าน
แล้วก็ มีร้านขายด้วยเป็น authorize ให้กับ Sony ประเทศไทยชื่อสยามเกมช็อปอะไรเงี้ยเราก็เป็นสองธุรกิจ
อ๋อ คือเราทั้งขายแล้วก็เป็นร้านเกมร้านเกมคือเช่าเล่นตามชั่วโมงเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่ ใช่ก็ตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
ใช่ไหม ใครที่เคยมาร้านนี้คอมเมนต์มาให้หน่อยนะแต่วันนี้พี่คิดทำร้านเกมให้เป็นร้านเนื้อหรือทำร้านเนื้อให้เป็นร้านเกมหรือยังไงเดี๋ยวผมงงไปหมดแล้ว
ครับ ได้ได้ ใช่ ผมเป็นคนชอบทานเนื้อมากจริงๆก็ดูรายการของพี่แดนนี่แหละก็ก็ติดตามแล้วก็ไปที่ญี่ปุ่นทีเนี้ยมันมาเกิดอ่ะใช่ใช่
ครับ เอ๊ ครับที่มูจี้ครับ เพราะนี่คือรายการ ฮิมูจิ อิมูจิ
ก็ดูจนถึงปัจจุบันนะครับก็ยังติดตาม
อ๋อจนเป็นแดนเนรมิตก็ยังติดตามต่อเนื่องโอ้โหขอบคุณครับ
ใช่ใช่ล่าสุดที่ไปทานเนื้อที่ญี่ปุ่นก็ดูครับ
นี่
ไปญี่ปุ่นบ่อยพอโควิดมาไม่ได้ไปก็เลยหงุดหงิดเพราะว่า
ครับ ฮะ อ๋อคือไปญี่ปุ่นบ่อยเพราะว่าเราเป็นตัวแทนของโซนี่อยู่แล้วก็เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็ไปบางทีไปร่วมงานเกมบ้างไปอะไรบ้างครับก็เพื่อไปอัปเดตเกมเนาะแล้วเราก็ไปทานเนื้ออยู่ที่ญี่ปุ่น
ครับครับ อืม ครับ
ชอบข้าวหน้าเนื้อมากปรากฏว่าพอโควิดมาปีแรกก็ทนไหว
อ่า
ปีที่สองเอ๊ะไม่เปิดสักทีประเทศญี่ปุ่นปีที่สามไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ก็เลยต้องไปเอาสูตรที่นู่นมาพอดีมีเพื่อนทำบริษัททัวร์ที่ญี่ปุ่นก็เลยสนิทกับพวกร้านค้าบางร้านจริงๆอ่ะไม่ได้บอกว่าไปเอาสูตรเข้ามาหรอกคืออยากได้แค่เหมือนกับเรื่องซอสว่าจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรอะไรเงี้ยธรรมดาผมเป็นคนชอบทานแล้วก็เป็นคนชอบบ้าวัตถุดิบอยู่แล้วก็เลยพยายามจะหาวัตถุดิบที่มาจากญี่ปุ่น
อืม ครับ ครับ อ่า ครับ
ก็เลยมาเกิดร้านข้าวหน้าเนื้อร้านนี้แหละเพราะว่าความอยากทานในร้านก็จะใช้วัตถุดิบที่เรียกว่า
นี่แหละ
Product of Japan ทั้งหมดเดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ
อ้าวเดี๋ยวพา คือฝั่งนี้เป็นร้านเกมที่สามารถนั่งได้
ใช่ครับ ใช่จริงๆมันเกิดจากตรงนี้ก่อนว่าเราทำมาประมาณสิบเอ็ดที่นั่ง
แล้วก็ อ๋อคือตอนแรกอะพี่คิดกะว่าแยกกันอันนั้นร้านเกมก็เป็นส่วนร้านเกมไป
ใช่ ใช่
อันนี้ก็เป็นร้านเนื้อไป
ใช่
จนไปไปมาร้านเนื้อเนี่ย
ทำไปทำมาที่นั่งไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อเย็นเนี่ยครับ
ที่นั่งไม่พอ พี่ๆที่เฟล็กซ์ข้างล่างเนี่ยบอกแล้วบอกเดี๋ยวหกโมงคนเลิกงานนะตึม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ก็เลยต้องไปทำพื้นที่นั่งข้างในร้านเพิ่ม
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนก็เลยบอกว่าสรุปเป็นร้านขายเกมที่ขายเนื้อนิดหน่อยหรือเป็นร้านขายเนื้อที่ขายเกมในนิดหน่อยเพราะจริงๆอ่ะมันกลายมาตอนนี้ร้านข้าวหน้าเนื้อมันทะลุไปร้านเกมเยอะมากก็เลย
เออ
คนก็จะมารู้จักในนามที่เป็นร้านข้าวหน้าเนื้อเยอะมากตอนนี้
แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่ากลิ่นมันหอมมากนะโดยเฉพาะมันเนื้อที่ตอนนี้อยู่ในเตานะกลิ่นมันยั่วยวนมากเนื้อของพี่เป็นเนื้ออะไรบ้างครับ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ใช่ จริงๆแล้วอ่ะอย่างที่บอกว่าพอผมเป็นคนบ้าวัตถุดิบญี่ปุ่นครับเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อนำเข้าซะส่วนใหญ่นะครับอย่างตัวแรกเราเริ่มเนี่ยก็เป็นทาจิมะที่เป็นญี่ปุ่นเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นออสเตรเลีย
ครับ อ่า อืม
เป็น tier แรกแล้วกัน tier แรกอีกตัวหนึ่งก็เป็นพิคันย่า
เริ่มต้นร้อยกรัมร้อยหกสิบเก้าบาท
ใช่ครับ ใช่ครับต้องบอกว่าถูกถูกแต่ว่าเป็นเนื้อญี่ปุ่นลูกครึ่งละ
อ่าร้อยหกสิบเก้าบาทโหถูกมากอันนี้คือเฉพาะเนื้อหรือว่ามีข้าวให้ด้วย
ครับอาจจะไม่ ใช่ครับได้ทาน มีข้าวเรียบร้อยครับอันนี้คือราคาด้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยตามไซส์เลย
และถ้าจะเปลี่ยนเป็นข้าวกระเทียม
ก็บวกสิบบาทเลยครับ
บวกสิบบาทข้าวผัดกระเทียม
ใช่ครับ tier สองก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นทาจิมะวากิวแต่เรียกว่า full blood
อูบลัดแล้ว
full blood ก็คือเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับถ้าเราเทียบอ่าไล่ก็คือ
อ่าครับ
tier มันจะเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สองเอฟ
ครับ
สาม เอฟ สี่ แล้วก็เป็น full blood full blood คืออยู่
อืม ครับ
tier สูงเลย ซึ่งไอ้
ตัวนี้
full blood เนี่ยมันมักจะอยู่ในร้านที่เป็น chef's table หรือว่าเป็น fine dining แต่ผมเอามาทำเป็นข้าวด้งก็สตาร์ทอยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบห้าบาท
อื ม สองร้อยสี่สิบห้าบาท
แต่เป็น full blood เนื้อญี่ปุ่น
ได้ฟูบัตวากิว
ใช่ครับ
โอ้โห
ครับ
รวมถึงมีทาจิมะฮันอู
ฮันอูนี่คือเป็นเนื้อเกาหลี
ที่ ที่หากินยากมาก
ที่ออกจากเกาหลีไม่ได้แต่ว่าบริษัทลอตเต้ครับที่เลี้ยงที่เกาหลีไปซื้อฟาร์มที่
อ่า เนี่ย ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียแล้วเอาวัวญี่ปุ่นไป
ครับ
feed อาหารแบบฮันอู
ตัวนี้เดี๋ยวผมต้องลอง
ลูกค้าลูกค้าบางท่านไม่เคยทานอย่างเงี้ยได้เหรียญทองด้วย
อ
แล้วเนื้อเพิ่งผืลิตมาเมื่อปี
ม
สองพันยี่สิบสอง
โอ้โห
เพิ่งได้รางวัล
โอเค
ครับ
คือเป็นเนื้อแบบโลกใหม่เจนใหม่เลยอะ
ใหม่ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้เป็น hanger ด้วยถ้าลูกค้าทานเนี่ยต้องอุทานคำว่าวัวออกมาเลยเพราะมันกลิ่นมันชัดมาก
ต้องอุทัยเขาวัวผมชอบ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 
ใช่ครับ
tier สองก็ราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทขึ้นอ่าประมาณสองร้อยกว่าบาทเริ่มต้นไป
ใช่ครับ tier สอง สองร้อยกว่าบาทใช่ใช่ครับ ครับ แล้วก็มา tier สามครับ tier สามเนี่ยง่ายๆเลยเป็นเนื้อคุโรเกะวากิวเลยก็คือเป็นวัวดำจากญี่ปุ่นเลย
tier สาม นี่คือวัวนำเข้าญี่ปุ่น
ใช่ญี่ปุ่นเลยครับใช่แท้อันนี้มาจากเมืองมิยาสกิที่
แท้ เอ สี่เอ ห้า เลยเหรอ
ใช่ครับที่เลือกมาจากเมืองมิยาสกิเนี่ยเพราะว่ามิยาสกิเป็นแชมป์โอลิมปิกวากิวสามสมัย
อ่า
เขาได้ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง
ครับ
สิบห้า ปียาวนานที่ญี่ปุ่นนะครับ
อืม โอ้โหเอานี่คือ
ก็ครับ tier สามแล้วก็
tier สาม tier สามนี่ราคาเท่าไหร่แล้วครับอันนี้ตัวนี้แพงมาก
ก็สตาร์ทประมาณสามร้อยครับนี่ครับสามร้อยยี่สิบเก้าบาท
สามร้อย หุย
ก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาท
รู้ละทำไมคิวเยอะขนาดนี้
<laughs> จริงๆแล้วร้านเราครับก็มีตัวที่โหดที่สุดนะครับคือตัวนี้ตัวอยู่ข้างล่างยังไม่หมดครับเรายังมีเนื้อพันธุ์ที่เรียกว่าเนื้อจากจังหวัดฮิโรชิมาครับ
ครับ อ๋อนี่ยังไม่หมด โอ
เรียกว่าฮิบะวากิวอันนี้ความโหดของเขาคือถ้าตัวพวกนี้ครับผลิตเป็นแสนนะครับผลิตหลักหมื่นอันนี้ผลิตหลักพัน
้ ครับ อื
พันตัวต่อปีนะครับซึ่งปีที่แล้วได้ผลผลิตอยู่ประมาณแค่หกร้อยตัว
ม ฮะ
นะครับเขาผลิต เอ ห้า เท่านั้นถ้าไม่ถึง เอ ห้า เขาจะตีเป็นเนื้อฮิโรชิมา
โอ
ครับแล้วก็เนื้อตัวนี้เพิ่งใช้เลี้ยงผู้นำประเทศในการประชุม
้
จี เจ็ดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในประเทศไทยตอนนี้ผมเป็นผู้จัดจำหน่ายคนเดียว
โอ้โหอ่ะ โอเค ไอ้ยาไม่ธรรมดา
ครับก็อยากให้คุณแดนลองชิมดูอันนี้คือแบบละลายในปาก
อย่างนั้น วันนี้คือตัวแนะนำและมีเฉพาะที่นี่โอ้โห
ตัวตัวโหดใช่ครับ ใช่ตัวนี้ก็จะเป็น tier ที่เริ่มด้วยประมาณสักสี่ร้อยก็ถึงจะขยับไปเรื่อยๆที่บอก
อ่ะโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวไปลุยกันวันนี้นะครับกับคิดด้ง
ครับ ได้ครับ ครับ
โอ้นี่ว่าครั้งแรกของโลกนะครับ PlayStation X กับข้าวหน้าเนื้อ มาแล้วนะครับกับสุดยอดเมนูเนื้อที่บอกเลยว่าว้าวมากว้าวตั้งแต่แบบกลิ่นที่มันออกมาแล้วก็แบบโอ้ยมันหอมนะมันเพลินมากเลยตัวแรกตัวนี้คืออย่างที่พี่คิดบอกว่าให้ลองไล่เป็น
ครับ
tier ดูร้อยกว่าบาทคือตัวนี้นะ
ใช่ครับเริ่มต้นร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยครับ
โอ้โห ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าบาทสามร้อย
สามร้อย
ครับแล้วก็มาเป็นพวกสี่ร้อยจบที่สี่ร้อยโดยประมาณ
จบที่สี่ร้อยแล้ว
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นแชมป์โอลิมปิกวากิวปีล่าสุดจากคาโกชิมะ
ซึ่งตัวนี้ณวันที่ถ่ายนี่คือยังไม่ได้ลงเมนูเลยนะครับนี่
ยังไม่วางใช่ครับยังไม่วางครับจะเป็น
แอบดึงออกมาชิมก่อนเลย
ครับ ให้ชิมก่อนครับ
อ่ะผมเริ่มจาก tier หนึ่งก่อนเลยดีกว่า
ก็ที่ร้านมีวิธีการทานนะครับอย่างที่บอกคำแรกก็เนื้อเปล่าๆเลยเพราะเราต้องการให้ลูกค้าได้ทานเนื้อที่เลี้ยงมาด้วยธรรมชาติครับเลี้ยงด้วยธัญพืชได้กลิ่นของเขาเลยผมไม่มีการเอาไปใส่เกลือพริกไทยเลยเป็นเนื้อที่แบบเวทเอทมายังไงอย่างนั้นเลี้ยงมายังไงอย่างนั้นเลย
ยังไงฮะ ครับ นี่นะครับผมกินแบบนี้เลยนะก็คือเปล่าๆ
ครับ ใช่ครับ เปล่าๆเลยครับ
ไม่มีเกลือไม่มีพริกไทยจะได้รู้สึกถึงว่ากลิ่นรสแล้วก็ texture ต่างๆเป็นยังไงตัวนี้ก็ถือว่านุ่มนะร้อยกว่าบาทได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเทพมากแล้วพี่อันนี้วิธีที่สอง
ครับ อ่าจริงๆต้องตักซอสขึ้นมาราดครับตัก
ราดซอสลงไปเลยฮะ
ใช่ครับสักสามชิ้นก็ได้ครับ
นี่ปาดมาปั๊บนี่นะฮะอย่างเงี้ย
ครับครับนะฮะทานกับซอสกับข้าวครับ
อืม
ครับตัวซอสเราจะเข้มข้นมากเพราะว่าน้ำทุกหยดคือเรียกว่า Product of Japan ไม่มีน้ำในไทยเลย
อ๋อไม่มีน้ำใน
ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างแบบโชยุเงี้ยเราก็ใช้ที่เป็น Product of Japan เพราะว่าถั่วที่ไทยกับถั่วที่ญี่ปุ่นก็ต่างกันโรงงานหมักก็ต่างกันเราต้องการให้รสชาติอะครับอิงความเป็น
อ่า
original ที่ญี่ปุ่นมากที่สุดอะครับ
ครับ อันนี้ผมกินกับข้าวได้ใช่ไหม
ใช่กับข้าวครับเพราะตัวซอสก็อยากให้คลุกกับข้าวกับเนื้อไป
อ่าตัว พอเป็นตัวซอสนะครับคำนี้ผมจะทานกับข้าว
ซอสเราเข้มไปตัดกับข้าวที่แบบ
อืม อืมมันก็ได้อีกรสหนึ่งจากคำแรกเนาะนี่กินเปล่าๆอย่างที่สามต้องกินยังไงครับ
วาซาบิครับ
อย่างที่สามคือวาซาบิ
วาซาบิไปแต้มบนซอสกับเนื้อครับแล้วก็พับเนื้อทานไปพร้อมกันเลย
แต้มบนซอสเนื้อ
ของเราจะหวานจะแบบนวลๆหวานๆอ่อนๆไม่แทงขึ้นสมองครับ
อืม
ก็ทานแล้วสดชื่นครับคำต่อไปเป็นพริกไทยล้วนๆก่อนครับ
แบบที่สี่ครับ เอาแบบพริกไทยล้วนๆ
ครับไม่ให้ใส่เกลือด้วยครับ
นี่ ไปพริกไทยอย่างเดียวครับเนี่ย อืมก็ได้อีกรสชาติหนึ่งมีกลิ่นของพริกไทยขึ้นมาอันสุดท้ายครับ
อันสุดท้ายก็คือเกลือพริกไทยครับแต่ว่าเดี๋ยวผมใส่อันนี้ให้ครับเพราะว่าเป็นรสชาติที่คนไทยถนัดที่สุดแต่เราอยากให้ทานเป็นคำสุดท้ายจะได้ให้ทานแบบรสชาติญี่ปุ่นก่อน
อ่า
ครับเพราะคนไทยมักจะทานเกลือพริกไทย
แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันไปกลบทุกอย่างหมดเนาะ
ใช่ครับใช่จิ้มกับเกลือพริกไทยได้เลยครับ
อ่าแล้วก็จิ้มกับเกลือพริกไทยอย่างนี้เลยปั๊บ โอเค นี่ อือหือ เทียที่สองนะครับอันนี้ราคาสองร้อยกว่าบาท
ก็เป็น ใช่ครับเป็นเพียที่เรียกว่าฟูบัตนะครับก็คือเป็นเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์ของทาจิมะครับ
ฟูบลัด โอ้โห
ครับแต่ตัวนี้จะพิเศษหน่อยนะครับก็จะเป็นอย่างที่บอก X กับฮันอูครับเป็นแฮงเกอร์
มาตัวนี้นะฮะ
ครับ
นี่กินแบบเพียวเลย
ครับ เนื้อตัวนี้มันเป็นเนื้อเรียกว่าแฮงเกอร์ใกล้ขั้วตับจะมีรสชาติเข้มข้นมากครับผมอาจจะให้นิยามว่าทานแล้วเหมือนวัววิ่งชนรุนแรงมากอะไรเงี้ยมันรุน
อ๋อจะได้กลิ่นเนื้อ
ใช่ครับ
อืม
แต่ลูกค้ามักจะบอกว่าทานแล้วต้องตะโกนคำว่าวัวออกมา
วัว วัว
อ่าบอกไปไงเพราะว่ามันชัดมากเป็นเนื้อที่มีรสชาติชัดที่สุดแล้วครับส่วนแฮงเกอร์
อืม ใช่ส่วนแฮงเกอร์เป็นส่วน secondary ที่ที่จริงๆผมชอบนะ
ใช่ครับแล้วก็ที่ร้านผมก็จะเน้นเป็น secondary ซะส่วนใหญ่
อื
ครับ
มวิธีที่สองคือตักซอสลงไป อ่านี่นะผมก็ไปตามนี้เลยนะครับ นี่เอาแบบวาซาบิหน่อย อืม อืมแต่วาซาบิพี่นวลนวลดีนะอืม
ตั้งใจให้เป็นรสนี้ครับครับพอดีไปทานที่ญี่ปุ่นแล้วเจอรสชาติอย่างนี้แล้วชอบครับ
อืม ครับ นวลนวลดีนวลนวลดีอืมตัวที่สองสองร้อยกว่าบาท
ครับ ตัวที่สามก็เป็นมิยาสกิครับเป็นคุโรเกะวากิวแล้วครับ
นี่ผมกินแบบเพียวก่อนเลยอะอยากรู้รสชาติเนื้อต้องแบบไม่ปรุงอะไรก่อนเลย กลิ่นหอมมีความที่เป็นเนื้อชัดเจนเขาเรียกว่า beefy เนี่ยซึ่งอันนี้ผมว่ามันสำคัญนะบางเนื้อบางตัวมันแบบมันจืดๆแบนๆเกินไปแต่มันก็ไม่ใช่คนกินเนื้อ
ใช่ใช่ครับ ครับ
เนาะอันนี้เป็น part ไหนครับ
สามร้อย โมโมะครับก็คือส่วนลำครับแต่เป็นอ่าซาโตะโมโมะ
อ๋อ มันก็จะมีความชัดของกลิ่นเนื้อ
ครับเป็นครับ ใช่ครับใช่
อืมอันนี้นะครับนี่ตัวนี้คือ
อันนี้โหดมากฮิบะวากิวครับ
ฮิบะนี่แหละ
ที่บอกว่า มีที่นี่ที่เดียว นุ่มละลายแน่นอน เพราะว่าเป็นเนื้อที่มีไขมันแทรกเยอะมาก
นี่โห อืม นุ่มละลายเลยครับยิ่งเป็นชาบูตงด้วยนะนะมันยิ่งแบบมันแทรกนะโอ้โหอันนี้อันนี้ต้องขอเกลือพริกไทยและวาซาบิด้วยครับ
ครับ ใช่ครับ
<laughs> ผมกินแบบเกลือกับวาซาบินะครับตัดเลี่ยนนิดนึงเพราะว่าตัวนี้นุ่มละลายแต่ราคานี้แบบดีมากเลยนะ
ครับ <chuckles>
ตัวนี้ที่บอกว่า
นำเข้าทั้งตัวครับ
นำเข้าทั้งตัว
ใช่แต่ต้องขออภัยตอนนี้ part ที่เป็น part หลักพวก striploin tenderloin ribeye หมดแล้วเพราะว่ามาถึงคนเลือก
หมดแล้ว หมดแล้ว
part หลักก่อน แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ยังไม่เปิดตัวที่ร้านจะกำลังจะเปิดตัวล่าสุด
นี่ตัวนี้กำลังจะเปิดตัวนะครับ
ครับเป็นของจังหวัดคาโกชิมะครับ อันนี้เราเลือกส่วน chuck tender มาครับ
อ่าซึ่งวันที่เรา on air เนี่ยนะน่าจะมีขายแล้วนะครับ
ใช่ครับ เนื้อตัวนี้เป็นเนื้อที่ได้โอลิมปิกวากิวปีล่าสุดครับ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ก็คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามปีนี้ยังไงตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นแชมป์ที่ดีที่สุดของญี่ปุ่น
นี่
แต่ character เนื้อเขาจะเป็น เอ ห้า ที่ไม่เลี่ยนแล้วก็จะ clean มากครับ
อ่า
กินแล้วจะแบบเหมือน fresh fresh เลยครับ ผมว่ากลิ่นเขาบริสุทธิ์ครับ ไม่รู้จะพูดยังไงดีกลิ่นเขาสะอาดสะอาดนะครับ
อืม อ่าสะอาดสะอาดใช่ใช่ใช่
แล้วมันไม่เลี่ยนเลยครับมันจะแบบแต่นุ่มละมุนแล้วก็มีกลิ่นวากิวที่ชัด
ครับ นี่ขอจึ๊บหนึ่งฮะ อืมอืม
ตัวนี้ก็สามร้อยกว่าบาท
เท่าไหร่นะฮะ
สามร้อยสี่สิบเก้าครับ
สามร้อยสี่สิบเก้าบาท
ร้อยกรัมครับ
นี่บอกราคาล่วงหน้าไว้เลยนะแต่ราคาดีมากถามจริงๆได้กำไรไหมครับเนี่ย
ก็ ก็พออยู่ได้ครับ อยากให้ลูกค้ามาทานเยอะๆ
โอ้ย ผมว่าไม่พออยู่ได้แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้เตรียมขยายสาขาสอง
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเชื่อว่าตอนที่ on air เนี่ยน่าจะเปิดแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับกำลัง
เปิดที่
บรรทัดทองครับ จุฬาซอยสิบสี่ครับ
โอ้จุฬาซอยสิบสี่นะครับไปติดตามกันได้
ครับ ครับ
Kiddon นะครับตอนนี้ก็เห็นนะครับตอนนี้คนเริ่มมานะครับแล้วก็เข้าไปข้างในร้านเนี่ยค่อนข้างจะมาไหลมาแล้วนะ
ครับ ครับ ครับถ้าถ้าเป็นมื้อเย็นก็เริ่มแต่หกโมงครับ
โอ้โห
เป็นต้นไปจนถึงสองทุ่ม
นะ ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
อ่า เปิดเที่ยงครับ แล้วก็ last order สามทุ่มสิบห้าครับ แต่ว่านั่งทาน
เปิดตั้งแต่เที่ยงตรงอ๋อ
ใช่ครับ แต่นั่งทานได้ถึงสี่ทุ่มครับ
อืมโอเคโอ้โหดีมากสมกับที่ทุกคนที่ขึ้น flex นะครับบอกผมมาว่าของดีเลยของดี
ครับ
ออฟฟิศเขาอยู่นี่เขาก็มากินนี่กันบ่อยครับอืม
ครับ เป็นร้านลับ
สุด
เป็นร้านลับ
ไม่รับแล้วไม่รับแล้ว
แต่ แต่
โอเคครับขอบคุณมากพี่คิด
ขอบคุณครับคุณแดนครับ
ได้ครับโอ้โหเจอของดีราคาดีนะครับแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองใครอยากมาก็มากันได้นะลิโดสยามขึ้นมาเนี่ยตามมาตามมารับรองว่าไม่ผิดหวังนะเพราะว่าโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นร้านหนึ่งที่ราคาดีที่สุด
ครับ ครับ
และคุณภาพแบบนี้กับคนที่คลั่งเนื้อนะแล้วก็คลั่งความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สุดยอด อยู่ตรงไหน
ผมเป็นคนชอบอะไรญี่ปุ่นมากพวกเกมของเล่นการ์ตูนเลยฮะ
ครับ อ่าภาพยนตร์ภาพยนตร์ชอบไหมฮะแนวไหนครับ
ทุกอย่างในร้านครับ ชอบครับ อ่านะ เอาเอารหัสครับพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับ
เฮ้ย เรื่องจริง
ต้องบอก